ปลูกอนาคต ปลูกความหวัง ปลูกเมล็ดพันธุ์ และปลูกความสุข ให้หยั่งรากลึกลงหัวใจ ที่นี่ บ้านสวนสมใจอินทรีย์ วิถีเกษตรผสมผสาน มีเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้ปลูกแค่พืช แต่รังสรรค์กิจกรรมเกษตรผสมผสาน สู่มาตรฐานผลผลิตเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ สมใจอินทรีย์ค่ะ ที่นี่บ้านสวนสมใจอินทรีย์ค่ะ เกษตรผสมผสาน ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ
หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จึงเข้าทำงานประจำในบริษัทจังหวัดสุรินทร์ เหมือนมนุษย์สังคมทั่วไป แต่เนื่องด้วยภาระงานที่ไม่อยู่นิ่งกับที่ จึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำ และตัดสินใจกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่เจ็บป่วย ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลที่มีแนวคิดที่ว่า อาหารคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี จึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เริ่มต้นลงมือทำนาอินทรีย์ในพื้นที่ของครอบครัว ขนาดเล็กๆ ประมาณ สี่ ไร่ แม้ความพยายามในครั้งแรกที่ได้ความรู้จากสื่อต่างๆ อาจไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ แต่ไม่เคยยอมแพ้ ต้องการเอาชนะใจตนเองและคำดูถูกจากบุคคลรอบข้าง จึงได้ศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการทำการเกษตร รวมทั้งการได้เข้าร่วมกิจกรรมจากหน่วยงานภาครัฐอย่างสม่ำเสมอ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่การพัฒนาเป็นพื้นที่เกษตรผสมผสาน ในพื้นที่นับเป็นเวลากว่า สิบ ปี สวนของเราตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ สิบ บ้านยางาม ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ดำเนินงานในรูปแบบเกษตรผสมผสาน ได้แก่ การปลูกข้าวและปลูกผักอินทรีย์ การปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น การขุดบ่อเลี้ยงปลาเพื่อการบริโภคและจำหน่าย การทำโรงเรือนเพาะเห็ด และการจัดสรรพื้นที่ที่อยู่อาศัย ด้วยแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ ร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ผ่านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี การตรวจจับความชื้นสำหรับการรดน้ำผัก การใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ในการบริหารจัดการน้ำ เป็นต้น สำหรับผลิตภัณฑ์ของเราตั้งชื่อแบรนด์ว่า บ้านสวนสมใจอินทรีย์ หมายถึง บ้านสวนแห่งความสงบที่สร้างขึ้นตามใจเจ้าของ ด้วยความตั้งใจของเจ้าของ ผู้มีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระและกล้าดำเนินการ โดยมีสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้แก่ ข้าวสารและผักอินทรีย์ สินค้าเกษตรปลอดภัยได้แก่ ไม้ผล เห็ดนางฟ้าภูฐาน รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ เช่น ขนมทองม้วน ขนมข้าวเกรียบปากหม้อ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการวางแผนและบันทึกข้อมูลการผลิต อีกทั้งการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนอย่างสม่ำเสมอ เรามีรายได้จากหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายหน้าสวน และการจำหน่ายผ่านร้านค้าออนไลน์ รวมถึงการให้บริการลูกค้าผ่านองค์กรต่างๆ จากกระบวนการคิดลงมือปฏิบัติจริง สู่ผลตอบรับจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด บ้านสวนสมใจอินทรีย์ วิถีเกษตรผสมผสาน ไม่หยุดยั้งแค่การพัฒนาตนเอง แต่ยังแบ่งปันความรู้แก่ชุมชน ผ่านศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานในพื้นที่หมู่บ้าน โดยมีการเข้าศึกษาดูงานจากโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ นวัตกรรมเกษตรอินทรีย์ครบวงจร จากหน่วยงานวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงบุคคลอื่น ๆ ที่สนใจในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ นอกจากนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์บุรีรัมย์ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อบูรณาการสู่ความยั่งยืนของชุมชน อาทิ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ ห้า โครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หนองทับค่ายและหนองนเรศวร บ้านหนองแวง ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานโครงการ และยังเป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำตำบลทุ่งวัง มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โครงการนวัตกรรมการบริหารจัดการเกษตรแปลงรวมในพื้นที่สาธารณะ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน จังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการสนับสนุนปรับปรุงโรงเรือนปลูกผักและข้าวอินทรีย์จากมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา ดำเนินโครงการของสาขาการพัฒนาสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์ เพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเบอร์ห้า โดยใช้ฟางข้าว ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ กรมพัฒนาที่ดิน เป็นหมอดินตำบลทุ่งวัง และจัดตั้งกลุ่มแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์พืชในชุมชน เช่น ถั่วลิสง และปอเทือง เป็นต้น พอช สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์กรมหาชน ภายใต้การทำงานของสภาองค์กรชุมชนตำบลทุ่งวัง โครงการบ้านพอเพียง หรือซ่อมแซมบ้านสำหรับผู้ยากจนและผู้ด้อยโอกาส และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายใต้โครงการตลาดสินค้าปลอดภัย กรมการพัฒนาชุมชน สนับสนุนโครงการโคกหนองนา สินค้าโอท็อป และสำนักงานเกษตรอำเภอสตึก เข้าร่วมเป็นคณะอนุกรรมการวิสาหกิจชุมชนอำเภอสตึก และหมอพืชชุมชนระดับอำเภอ รวมถึงเป็นตัวแทนเกษตรกรอำเภอสตึก เข้าร่วมงานการจัดเวที สร้างการรับรู้และเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กรีนเดย์ เป็นต้น เรานำแนวคิด บี ซี จี โมเดล มาประยุกต์ใช้กับการดำเนินงานภาคการเกษตรได้อย่างลงตัว ดังนี้ การใช้จุลินทรีย์ชีวภัณฑ์ทางการเกษตร การทำดินผสม และน้ำหมักชีวภาพ เซอร์คูล่า การใช้ฟางข้าวเป็นวัตถุในการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน และเป็นวัสดุคลุมดิน กรีน การใช้พลังงานสะอาดในการเกษตร จากวัสดุในฟาร์ม สู่พลังงานสะอาดของแปลงเกษตร หมุนเวียน คุ้มค่า และไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม การทำการเกษตรนั้นไม่ใช่งานหนัก หากเราวางแผนดี ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และมีครอบครัวที่เข้าใจซึ่งกันและกัน เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถทำการเกษตรและประสบความสำเร็จได้ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ และเป็นหนึ่งตัวอย่าง ให้คนรุ่นใหม่กล้าหันกลับมาพัฒนาบ้านเกิด มาทำการเกษตรที่ยั่งยืน อยู่รอดได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน และมีอนาคตยาวไกล เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากคนใหญ่คนโต แต่มีหัวใจเล็กๆ ที่ไม่หยุดลงมือทำ